โอ้ย ร้อนร้อนร้อน ไม่ไหวตรงนี้มันร้อนนะอุ้ย ฮะ มีฟัน ฉันก็ได้พัดลมมาแล้วพัดลมแบบมินิแต่ว่ามินิมันแบบว่าเล็กนะ ไม่แน่ใจ เริ่มแกะดีกว่า ทำไมแกะยากจังเลยอ่ะอ๋อเป็นที่แกะโอเค อันนี้ไง โอ้ ข้างใน โอ้ สวยอ่ะ โอ้ยสวย อุ้ยเขาให้ที่ชาร์จฟรีด้วยที่ชาร์จฟรี นี่อย่าบอกนะว่า เนี่ยอันนี้ใช้ไฟอีกอะน่าจะใช้แบบไฟอะมั้งน่าจะเป็นวันแบตเตอรี่หมด ยูทิ้งไปแล้วนะ นี่ แต่มาดูน้องกันดีกว่าน้องจะน่ารักไหม เฮ้ย น้องน่ารัก กี่เกียร์เนี่ยตรงนี้ เบอร์ที่2เกียร์ มาดูซิเบอร์1จะเป็นยังไงเบอร์1เฮ้ยเบอร์1แล้ว เบอร์2โอ้ เบอร์2ก็แล้ว โอ้ โอ้ย โอ้โหขี้โกงอันนี้มันดีนะเนี่ย แล้วก็ให้ที่ชาร์จมาฟรีด้วยน่าจะเอาไว้ชาร์จแน่เลยเห็นไหมดูนะ ดูนะสมมติว่าแบตเตอรี่ฉันหมดอะ เห็นไหมอุ้ยนี่ไงมันเข้าได้พอดี โอ้ยดีจังเลย <coughs> โอ้ย อันนี้คือฉันซื้อมาราคาประมาณ35 บาทค่ะทุกคนไม่ใช่หรอเล่น60 บาทค่ะทุกคนฉันซื้อมา60 บาทอ้อบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย